สวัสดีครับ คลิปวันนี้จะเป็นคลิปสอนการอัปเดต ซอฟต์แวร์ให้เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เครื่องนี้เฟิร์มแวร์ แปดจุดห้าสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการอัพเฟิร์มแวร์ให้เป็นเวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ทำการเสียบแฟลชไดรฟ์ที่เราได้ทำการ Copy ไฟล์อัปเดตเวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เข้าที่เครื่อง พี สี่ นะครับ หลังจากที่เราได้เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปในเครื่องแล้ว ก็ ออกมาที่หน้านี้นะครับ อัปเดต ซอฟต์แวร์ระบบนะครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นว่าเวอร์ชัน ซอฟต์แวร์เวอร์ชันต่อไปคือเวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เราก็กด ถัดไป อัปเดตครับ ก็จะทำการ Copy ไฟล์ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบ เมกลงไปที่เครื่องนะครับ แล้วก็จะทำการอัปเกรดเครื่อง ตัวนี้ให้เป็นเวอร์ชันเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เครื่องจะทำการรีสตาร์ทนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ควรทำอะไรครับ ก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปนะครับ ก็วางจอยได้เลยครับ นะครับพอถึงขั้นตอนนี้ก็ กดปุ่มครับ พี เอส ที่จอยนะครับ เพื่อ ล็อกอินเข้าไปนะครับที่ User ที่เราใช้ ในการเล่นนะครับ ครับก็จะดูเข้ามาดูที่การแจ้งเตือนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าเราได้ติดตั้งอัปเดตเวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้วนะครับ เราก็ถอยออกมาแล้วก็ไปดูที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ระบบนะครับ ข้อมูลระบบ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้เครื่องเราก็เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้วนะครับ ขอจบคลิปนี้เท่านี้ครับ